ต่อ BTC มีคนขอจัดไปนะครับ BTC นะครับนี่ time frame day นะครับ อันนี้ผมให้ไว้อ๋อหลุด day แล้วนะครับตรงนี้เป็น demand day นะ เนี่ยราคาเนี้ยเด้งหลายรอบเลย พอมันหลุด demand day เนี่ย โอ้ ทีนี้แหละนะครับ สิ่งที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ก็คือการย่อ เนี่ยย่อ 38.2 ใช่ไหม 87713 81036 74360 เอ้ย หลายโซนเว้ย เอาโซนชัวร์ๆสิ ถ้าโซนชัวร์ๆ time frame day จะอยู่บริเวณนี้ ตรงนี้เป็น demand 4 ชั่วโมงเห็นไหม confirm sell แล้วนะ เนี่ย BTC 4 ชั่วโมงเนี่ย confirm sell แล้วนะครับ ถ้าคุณเห็นนะครับ โอ้ วิชาลับสลับหน้าเทรด ใครได้เรียนจะเห็นเหมือนผมเลย เป็น day ใช่ไหม ตรงนี้มี supply 4 ชั่วโมง ถูกไหมครับ supply 4 ชั่วโมง เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ ราคาเข้า supply ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเข้า supply เรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ BTC เนาะผมมองว่ามีโอกาสลงต่อสูงนะ ถ้าเขากลับไปอีกรอบ แล้วมีการสร้าง supply ใหม่อ่ะ เนี่ยขึ้นไปใช่ไหมครับปุ๊บ ขึ้นไปทำ rally base drop เนี่ยเรารอ sell ในนี้ได้อีกรอบ เพราะเป็น supply ใน supply ขึ้นไปทำ pattern ไปทวนดูผมสอนฟรีใน YouTube เหมือนกัน pattern rally base drop supply เนี่ยเราก็รอ sell ตรงนี้ได้นะครับอ่ะแบบที่ 2 คือเขาหลุดสวิงลงมาเลยนะ ไม่สนจะหลุดอย่างเดียวนะครับ แบบที่ 2เขาหลุด swing low มาเนี่ยแบบนี้ปุ๊บหลุดลงมานะครับ จังหวะหลุดเนี่ยผมว่าเขาต้องสร้าง supply ไว้ เราก็รอเทรดตรง supply drop base drop ก็ได้เช่นเดียวกัน